สวัสดีครับ ผมแจ็คเชนคิลเลอร์ช่อง Handcraft Thailand นะฮะ คือไม่ได้ลงคลิปมาสี่สองเดือนแล้ว มีสุขภาพมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยครับ หมอให้พักยาวเลย ยังไงก็ ขอโทษทุกท่านเลยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิป คลิปที่ตัดต่อไว้ก็ไฟล์ศูนย์หมด ไฟล์หาย กู้คืนมาไม่ได้ อย่างก็สุขภาพก็แย่ หมอบอกว่าต้อง พักประมาณสักสามเดือน ผมบอกตายเลย ยังไงก็ อีกไม่นานครับ รอแป๊บนึงได้เจอแน่ กับคลิปใหม่ๆในการทำไม้ การทำอาชีพเสริม เอาให้สุขภาพมันดีก่อนครับ แล้วลุยเต็มที่ หมอบอกถ้าเกิด ไม่หยุด คุณอาจจะได้หยุดยาวตลอดชีพเลย ยังไงก็กราบขอโทษด้วยนะฮะ แต่ว่าแต่หลังจากเนี่ยวันที่ ยี่สิบเนี่ย มันก็น่าจะมีคลิปใหม่ๆลงไปครับ วันที่ยี่สิบนี่หมอว่ากลับไปทำงานได้ น่าจะปกติ น่าจะเจอหมอรุ่นซ้ายก่อนครับวันที่ยี่สิบแล้วก็ น่าจะได้กลับมาทำคลิปใหม่ ยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิป เอฟ ซี ด้วย ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่พอโควิดหายก็นี่ครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุนิดหน่อย ยังไงก็ไปเจอกันได้ครับ ผมเสียใจเหมือนกันเลยที่ผมไม่ได้ทำงาน ชีวิตผมการทำงาน ขอบคุณครับ